มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พี่สาวแต้วตอบแล้ว ปมรวมตัววันเกิดคุณแม่ ยิ่งพูดยิ่งดูแย่ค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นไปหมดนะคะสำหรับสาวแต้ว ณฐพร ดราม่าหนักไปอีกนะคะ หลังพี่สาวแต้วแจงปมรวมตัววันเกิดคุณแม่ หลังโดนต่อว่านางเอกสาวแต้ว ณฐพรเผยภาพรวมตัวสังสรรค์ในวันเกิดคุณแม่นิดกลายเป็นประเด็นจากชาวเน็ต วิพากษ์วิจารณ์เดือด คนติดโควิด-19 วันละเกือบหมื่น ยังรวมตัวกันโดยไม่สวมแมส ไม่ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมต่างๆนานาค่ะ ขณะในอินสตาแกรมของเต๋าณัฐวดีพี่สาวของแต้วได้โพสต์ภาพดังกล่าว ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตั้งคำถามด้วยว่ารู้ไหมว่ารัฐบาลออกกฎห้ามรวมตัวกันเกิน 20 คน ห้ามจัดงานสังสรรค์นะคะ ขณะที่พี่สาวของแต้วเข้ามาตอบด้วยว่าทราบค่ะ แต่อันนี้คือคนไม่เกิน 20 หลายคนรับวัคซีนแล้ว ตรวจแล้ว เพิ่งตรวจมาไม่นานนี้ ไม่ใช่งานปาร์ตี้รวมคนจากต่างที่ต่างทาง แบบอันนั้นคือเราก็กลัวค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ชาวโซเชียลรายเดิมยังคงคอมเมนต์นะคะว่ารู้ไหม ขนาดนั่งกินนอกบ้าน ให้มาด้วยกันต้องนั่งโต๊ะคนละคน เจ้าของร้านก็ต้องยอมรับกฎนะคะ แค่อยากให้มองภาพกว้างว่าข้างนอกลำบากขนาดไหน แล้วมั่นใจไหมคะว่ากลุ่มนี้จะไม่มีใครในภาพที่มี 17 คน อีก 3 คนก็จะ 20 สิ่งที่น้องอธิบายมันคือความเห็นแก่ตัวนะคะ รู้สึกผิดหวังกับคำตอบ ขณะที่มีคนเห็นต่างนะคะว่าอันที่จริงแล้วเขาก็จัดอยู่ที่บ้านในพื้นที่ส่วนตัว มีแต่ญาติพี่น้อง มีแต่คนในครอบครัวทุกๆคนเขาคงมั่นใจแล้วว่าปลอดภัย คงไม่เป็นการเห็นแก่ตัวหรือว่าไม่รับผิดชอบต่อสังคมหรอกมั้งคะ ซึ่งชาวเน็ตรายดังกล่าวก็แย้งว่า ก่อนหน้านี้นะคะ ที่จัดที่บ้านแล้วก็เป็น แล้วก็ให้ฉีดวัคซีน แล้วมันไม่ใช่เครื่องการันตี 100% ว่าจะไม่เป็นนะคะ มันก็มีเคสตัวอย่างอยู่ค่ะ แต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นกับจิตสำนึกค่ะ ชาวโซเชียลยังเข้าไปคอมเมนต์อย่างหนักหน่วงอีกรอบในเพจเจ๊มอย108ด้วยอาทิ ตัวอย่างครอบครัวของอุ้มก็มีแค่คนในครอบครัวค่ะที่จัดงานวันเกิดสุดท้ายก็ติดค่ะ โอ๊ย มันก็ผิดป่ะ เขาห้ามรวมกลุ่มกันจ้า เราตั้งวงเล่า4คนตำรวจมาเตือนให้เลิกเลย แล้วนี่กี่คนเนี่ยเป็นต้นค่ะ ส่วนคนเห็นต่างก็มองว่างานวันเกิดก็เหมือนงานรวมญาติจะดราม่าเพื่อใจคอจะไม่ให้เขาเจอญาติพี่น้องกันเลยเหรอไง อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองดีๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ